ตรงนี้ก็เป็นทะเลสาบอีกจุดหนึ่งนะที่เป็นสีสวยมาก สีสันสวยงามเลยเป็นสีฟ้าล้วนเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่าทะเลสาบอะไรนะ คนขี่แรด
<chuckles>
<laughs> อ่ะเดี๋ยวท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดไปกล้องหน้าก่อนนะ มาเห็นไหมล่ะ เป็นยังไงล่ะครับเดี๋ยวค่อยแพนกล้องมาให้ดูนะ ตึ้งเป็นยังไงล่ะครับ สวยไหมล่ะ อ่าอันนี้ก็คือ รีวิวคลิปจิ่วจ้ายโกวนะ
ทะเลสีทะเลสาบสีฟ้าแบบ
อืม ทะเลสาบเป็นสีฟ้าอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย
เป็นสีธรรมชาติแบบว่า เออ อัศจรรย์อะ
อืม ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะมุมนี้นะเดี๋ยวมุมก็ให้ดูอีกทีหนึ่ง
อืม
อืมจุดนี้เขาเรียกว่าทะเลสาบกระจก สวยงามเหมือนกันนะ อีกจุดหนึ่ง ของอุทยานจิ่วจ้ายโกว อ่ะเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะว่า จุดนี้สวยยังไงครับ อ่ะขอแพนเป็นกล้องให้ดูนะ เห็นไหมครับ อยู่ข้างหลังโน้น กลายเป็นสีฟ้าไปเลย อ่าอันนี้เดี๋ยวแพนเป็นกล้อง กล้องหน้าให้ดูดีกว่า นี่ไงครับคนเยอะ เห็นไหม ปิง เห็นไหมครับ ภูมิประเทศหรือว่า ธรรมชาติของประเทศจีนเขาสวยมากเลย ใครที่ไม่เคยมาก็ลองมาดูนะแต่ว่า อย่างที่บอกนั่นแหละมันจะฮาร์ดโหดหน่อย เพราะว่า นั่งรถ เลาะตามเขาส่วนมาก เนี่ยวันนี้ทั้งวันก็จิ่วจ้ายโกวอย่างเดียวครับอยู่แถวๆทะเลสาบนี่นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งของทะเลสาบคนขี่แรด แรดเหมือนกับบ้านเราเนี่ยแหละแรดแรดแรดนั่นแหละ สระแอรอเรือดอเด็กนี่แหละครับ